สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม iAssist นะครับวันนี้จะพาแฟนๆช้างศึกเนี่ยไป ล้วงลึกไปชมกันหน่อยว่า นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมเนี่ยใช้รูปหรือว่าใช้วอลเปเปอร์หน้าจอโทรศัพท์เนี่ยเป็นรูปอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปติดตามทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ที่ห้องอาหารในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คนแรกเลยนะครับ ต้าครับ ขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์หน่อยเราตั้งรูปอะไรไว้อยู่ เราตั้งรูปหน้าจอโทรศัพท์อะไรไว้อยู่ ดูครับมาดูว่าของต้าทรงชัยนะครับใช้รูปอะไร คือรูปอะไรอ่ะ
เจ็ตสกีครับขี่เจ็ตสกี
คือเมื่อกี้เป็นรูปเราขี่เองเลยเหรอ
ไม่รูปนี้ผมไปเที่ยวกับ คนรักของผม
โอ้โหไปเที่ยวแล้วก็เอาตั้งเป็นรูป
ใช่ใช่
วอลเปเปอร์เลยโอ้โหรักแฟนมาก ผู้ชายดีอย่างนี้ไม่รู้หาที่ไหนแล้วนะฮะ
แม่ พี่แม่
อ๋อ
เหี้ยพาแม่กินเจ็ตสกี
โอเคผ่านไปคนแรกนะครับ คนต่อไปพีม
ไม่หล่อ
ขอดูหน้าจอโทรศัพท์หน่อย
น้องเกดเนี่ย
ผิดด้าน
ไอบีมตั้งน้องเกดเอ้ามันเปลี่ยน
อย่างนี้เลยเหรอ
ปกติครับอย่างนี้ครับ
เป็นตอนไหนวะ
ทำไมอ่ะเราไม่ตั้งเลยเหรอ
น้องเกดไหมเหรอ เอ้าน้องเกดไหมเหรอ
basic ครับผม basic
โอ้โห
น้องเกดอะ
เกสไหนอะ
หมดกันแล้ว
มัวจัด
อ่ะคนต่อไป เติ้ลขอดูรูปหน้า
ตาลครับ
ตั้นตายแล้วเรียกผิด
เอาใหม่ดิ
ขอดูหน่อย
ตอนแรกเป็นรูปสาวครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยตอนแรกเป็นรูปสาวใช่ครับไม่ตั้งอยู่แล้ว
ไม่ได้ตั้งอยู่แล้ว เนาะอ๋อโอเคอันนี้เป็นของตั้นนะครับ ไนท์คนต่อไปขอดูหน้าจอโทรศัพท์หน่อย รูปตัวเองนะครับไปเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่างนี้
ครับ ครับผม
อ๋อโอเคอันนี้ของไนท์นะครับ คนนี้ยังไงเนี่ยโอ๊ต ไม่ได้เอาศัพท์ลงมา
แนวสั่งมา
อ๋อจบเลยไอดีใช่เปล่า โอเคโอเคผ่านข้ามโอ๊ตไปนะครับ อ่ะถึงข่าวมอสครับขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์หน่อยฮะ
เอาแล้วจีนมาทำไมเนี่ย
อ่ะดูซะหน่อยว่าใช้รูปอะไร เขากำลังแปลอะไรอยู่สักอย่างนะฮะ
นี่
คู่กับแฟนเลย ใช่ไหมเดี๋ยวเอียงนิดนึง นี่นะครับโอ้โหหวานมากนะครับ <laughs> นี่คือรูปหน้าจอของมอสนะฮะ คนนี้เป็นไงบ้างขอดูของมิกหน่อยยศกรบุรพา
ของผมเหรอ ก็รออยู่แล้วของผมอะ
ที่ตั้งแต่ซีเกมเลยใช่ไหมเฮ้ยเอเชียนเกมนี่ชุดนี้
ใช่ครับ ซีเกมครับอันนี้ใช่ครับ
ซีเกมเหรอ อ๋อชุดซีเกมเลยนะอีกทีดิ
นี่ครับพี่แบงค์มีสาวครับพี่แบงค์มีสาว
ชอบรูปนี้มาก วันนี้อ่ะดูคนต่อไปหน่อย
พี่แบงค์มีสาวครับ
แบงค์ขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์หน่อย
นี่พี่เท่ๆเลย
มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะแบงค์
ชีวิตประจำวันเนอะไม่แบบกว่าจะไปถึงเส้นชัยครับต้องแบบ
ขอดูที อ๋อเป็นเหมือนกับว่า มันเป็นเส้นทางว่า มันยากแค่ไหนกว่าจะไปถึงเส้นชัยถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เจ้าปรัชญาซะด้วยนะครับสำหรับแบงค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามมาหน่อยนะ หลบ โจนัสครับ
ครับผม
ถึงเวลาที่ต้องดูหน้าจอโทรศัพท์ของโจนัสแล้ว นี่เห็นว่ามีกี่เครื่องเนี่ยเรามีกี่เครื่อง
มีเครื่องเดียว
เครื่องเดียว
ไม่มีอะไรครับ
อัม ดูหน้าจอหน่อย ไม่มีอะไรเลยไม่ตั้งอะไรไว้เลย
ไม่มีอะไรครับไม่ได้ตั้งอะไรครับผมไม่มี
มาก็เอาซะสะอาดเลย นะครับ แม็กซ์
My
ขอดู
wallpaper is like this.
โอ้เหมือนกับ
Very boring. I'm sorry.
โจนัสเลยนะครับ
<laughs> Same like you, yeah?
roommate ผม roommate ผมครับ
My roommate.
นี่คือ roommate ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ ว่างทั้งคู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะฮะว่าฝั่งนู้นจะเป็นไงบ้าง มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ คนแรกก็คืออีกหนึ่งผู้รักษาประตูของเรานะฮะ เป็นไงครับปุ้นธีรวุฒิสวนสัน
รูปเหรียญเงินตอนซีเกม
รูป เหรียญเงินตอนซีเกมนี่คือความภูมิใจของพ่อปุ้นนะฮะ
เอ้ยแต่ จริงๆไม่ใช่รูปนี้ไหมอ่ะ
<laughs> มีเซล
แอบเปลี่ยนป่ะ
เฮ้ยรูปนี้อยู่แล้ว
นี่เรามาโดยที่ไม่รู้กันเลยนะฮะเนี่ย อ่ะเอิร์ธครับขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์หน่อยครับ
ครับ อ๋อ
ใช้รูปอะไรเนี่ยเอิร์ธ
เป็น ควายครับ
ทำไมเราไปถ่ายอยู่อย่างนั้นทำไมใช้รูปนี้ฮะ
ผม ที่บ้านผมเลี้ยงควายครับถ้า เลิกจากฟุตบอลแล้วก็จะเป็นสวมบทเป็นนายฮ้อยครับ
โอ้โห เป็นนายฮ้อยซะด้วย
ครับยังไงก็ฝากติดตามเพจหน่อยนะครับ
เอาติดตามเพจได้ที่ไหนฮะ
คอกควายไทยเพชรนาคินครับ
<laughs> โอเคไปตามกันนะ
ครับผม ได้ครับ
ไปตามกัน
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมครับกดติดตามนะครับ
โอ้โห ครับ เป็นไงคนต่อไป
ไม่มีอะไรครับ
มาร์ค ไม่ได้ตั้งอะไรเลย
ไม่ได้ครับ
เราแอบเปลี่ยนปะเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่แอบ คนนี้ <laughs> เป็นไฮไลท์อยู่นี่ยอดขอดูรูปหน้าจอหน่อยดิ
ครับผม ตอน แรก
You can do it
ครับตอนแรกจะตั้งเป็นรูปแฟนครับแต่ไม่มีแฟน
นี่ โอ้ตั้งรูปแต่ไม่มีแฟนโอ้น่าสงสารนะครับ
ครับแต่ไม่มีแฟน
You can do it นะครับ
แต่เราก็โสดซะด้วยครับ
คุณก็ทำได้อะไรอย่างนี้
เรียบร้อยพี่ผมก็โสดครับ
โอเคขอบคุณครับยอด คนต่อไปฮะแทนขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์หน่อยครับ ใช้รูปอะไรเอ่ย
ตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตาหมีทำไมเราถึงใช้รูปตุ๊กตาหมีรูปนี้
ตัวโปรดครับ
อ๋อเป็นตัวโปรดของเราอยู่แล้วพกมาที่นี่ไหม
เอามาครับ
เอามาด้วยนะครับโอ้นี่แสดงว่าเป็นตัวโปรดจริงๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นแทนวาลิชชูทองนะครับ ยังไงบ้างฮะมิตซูขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์หน่อยสิ
เนี่ยผม
โอ้โห นี่ถ่ายกับ
แม่ครับ
<laughs> ก็น่ารักเลยนะครับ อ่ะนี่มิซูนะ <laughs> โอ้โหหวานเจี๊ยบโก้ขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์ครับ
ได้ครับพี่ กับแฟนครับ
กับแฟนโหใส่แมสทั้งคู่เลย
ครับผม ใช่ครับช่วงนั้นช่วงโควิดครับพี่
ไม่ อ๋อ เราต้องถ่ายรูปใหม่ได้แล้วนะถอดหน้ากากถ่ายได้เลยนะรูปต่อไปนะ
โทรศัพท์ค้างแล้วเนี่ย อะไรนะครับ โทรศัพท์ค้างแล้วเนี่ย
โอเค เติ้ล ขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์หน่อย ใช้รูปอะไรเอ่ย
โทรศัพท์หาย
โทรศัพท์หายขึ้นมาเลย
เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรเป็นรูปโล่เฉยๆก็เป็นหน้าจอของโทรศัพท์อยู่แล้ว
แล้วลายอะไรเด้งขนาดนี้
นะครับ โอเคของเติ้ลไม่มีอะไรฮะเจษขอดูหน่อย
เจ รูปแฟนเจ
คนนี้เนี่ยของจริง
เย้
โอ้โห โชว์กล้ามซะด้วย
โชว์กล้ามด้วย อะไรโอ
ดูอาร์ตหน่อยก็เป็นรูปคู่แฟนเนาะเจนเนาะ
ดู ในรูปดูกล้ามดิ
อ่ะมาดูคนสุดท้ายของเราครับ ยังเล่นเกมอยู่นะฮะเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ทองสนิท แล้วแพ้ด้วยเนี่ยแพ้ด้วย
เสมอพี่
อ่ะ
กดดีมันกดได้แล้วลูก
หัวร้อนเลย
ขอดูรูปหน้าจอหน่อยใช้อะไรเอ่ย
กัปตัน
โอ้นี่ตอนที่เราเป็นกัปตันนั่นอุ่นสิงคโปร์กัปตันแบงค์เหรอ รูปกัปตันแบงค์โอ้โห โอ้โห
ปุระเช่กัปตัน
เนี่ยเป็น
อย่างชอบ
แหม ใช้ตอนที่เป็นกัปตันนั่นเองนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะของเราก็ใช้รูปหน้าจอแต่ละคนตามนี้เลยครับ
ครับผม
คนนี้ครับเป็นไฮไลท์ไม่ดูไม่ได้จริงๆ พี่ละครับจะรบกวนขอดูรูปหน้าจอโทรศัพท์นะครับ นี่ครับโค้ชละของเราใช้รูปนี้มันคือยันอะไรครับพี่ละใช้รูปยันนี้
ไม่รู้เหมือนกันที่บ้านให้มา
ที่บ้านให้มานะครับอันนี้ก็เป็นของพี่ละนะครับเสริมสิริมงคลกันไปนะครับ